สวัสดีครับ วันนี้เฮียตี๋จะมาพูดถึงเรื่องตัวของ ที่คนที่จะมาเริ่มวิ่ง Grabcar นะครับ หรือว่าวิ่ง รถผ่านแอปพลิเคชัน รับคนผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ว่าเรามี 8 ข้ออะไรบ้างที่จะต้อง ลองนะครับทำตามดู นะครับ 1นะครับ เราใช้รถอะไรวิ่ง ลองคำนวณดู นะครับ ว่าเราใช้รถอะไรวิ่งอยู่ นะครับ2นะครับรถที่เราวิ่งอยู่ในประเทศไหนของระบบแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับ เพราะว่าในระบบแอปพลิเคชันนั้นๆอย่างเช่นนะ ของ Grabcar เนี่ยมันจะมี Grabcar มี Just Grab Grab Premium SUV นะครับ อะไรอะไรโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ เราต้องรู้ว่าในระบบรถของรถเราเนี่ยมันอยู่ในประเภทไหน และประเภทนั้นน่ะมันมีค่าโดยสารประมาณเท่าไหร่ เริ่มต้นเท่าไหร่นู่นนี่นั่นเท่าไหร่ นะครับ ข้อ3นะครับทดลองวิ่งในทุกช่วงเวลา แล้วจดจำว่าเวลาไหนที่คุ้มที่สุด นะครับ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งตาม incentive เขาก็ได้ เขาเอา incentive มาหลอกล่อเรา นะครับ เพื่อให้จริงๆอ่ะทำไมเขาต้องทำ incentive ถูกปะ เพราะว่าช่วงเวลานั้นน่ะ มันไม่มีคนวิ่ง คนวิ่งมันน้อย ยิ่งช่วงไหนที่แจก incentive เยอะๆเนี่ย ช่วงมีลูกค้าเรียกนะครับคนขับน้อย รถติด แน่นอน ช่วงไหนที่ไม่มี incentive แน่นอนลูกค้าไม่เยอะไรเดอร์คนขับเยอะ แล้วก็ รถไม่ติดนะแต่ส่วนใหญ่ราคาค่าโดยสารก็จะถูกด้วย นะครับ4นะครับ ทดลองวิ่งทุกวันเนาะจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับวันไหนคุ้มที่สุดให้จดเอาไว้ นะครับ เราลองไล่ดูว่าวันไหนเวลาไหน จันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยก็หมายถึงวันหยุดด้วยวันหยุดปกติ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วย นะครับ มีผลทั้งนั้น นะครับ5นะครับ รถยนต์ที่เราวิ่งใช้เชื้อเพลิงอะไร เดี๋ยวนี้ปัจจุบันมีทั้งน้ำมัน แก๊สนะครับ แล้วก็ EV ไฟฟ้า ศึกษาให้ดีๆว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม นะครับ ว่าเราวิ่งแบบไหนล่ะพาร์ทไทม์ไหมหรืออะไรไหมก็ลองศึกษาให้ดีนะครับ ว่าคุ้มหรือเปล่า การวิ่งครั้งแรกเนี่ย ก็อาจจะเป็นการวิ่งแบบ ทดสอบเนาะทดสอบวิ่งเพื่อหาประสบการณ์ของเราเองนะครับ อันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดมันแล้วแต่คนนะครับ6นะครับ ศึกษาการใช้งานของ Google Map ให้ชำนาญ สำคัญนะครับ Google Map เนี่ยเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ Google Map ซะส่วนใหญ่นะครับ เปิดเสียงก็ได้ นะครับ แล้วก็ลองใครใช้จนมันชินอะรู้ว่ามันบอกทางเลี้ยวซ้ายเนี่ยส่วนมากจะบอกก่อน1ซอยนู่นนี่นั่น ก็ว่ากันไปนะครับ แถบสีเขียวส่วนมากมันจะตรงกับป้ายสีเขียวข้างบน นะครับ7นะครับศึกษาพื้นที่ที่มีงานนะครับจากกลุ่มเพื่อนใน Facebook กลุ่ม Facebook ก็กลุ่มแรกกลุ่มพวก Grabcar นะครับ BKK ทั้งหลาย นะครับลองไปดูว่าตรงไหนมีพื้นที่มีงาน นะครับ8นะครับอย่าลืมสมัครแอปใหม่ๆด้วยนะครับที่มีเปิดให้บริการเรื่อยๆพวก Robinhood ride นะครับ AirAsia ride นะครับ อะไรอะโบนะครับ InDriver นะครับแล้วก็ศึกษาแอปพวกนั้นเอาไว้เป็นทางเลือกนะครับ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับมาแนะนำประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีข้อแนะนำอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะมา พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับช่อง AminTV ที่ติดด้วยนะครับในทุกช่องทางนะครับ Instagram Facebook นะครับ หรือสอบถามมาที่ LINE แอดได้ TikTok ด้วยนะครับสวัสดีครับ